สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องซ้อกุ้งลำเพลิน Official วันนี้มาดูสามีเก่าของเขาไม่ใช่ของเรา
ไม่ได้ติด พี่สามีเก่า
เอา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี
สวัสดีฮะ
ด้วยนะครับ
เป็นไดไข่บอ
ปีนี้ไข่เก่าๆอยู่
บอที่ถามมาเป็นไข่นะไข่บอ
ไม่ได้เป็นไข่น้ำโมเด้อคนละคนที่ไข่
เอาคนละคนบ่เนาะ โอ้ โอ้ยขอโทษขอโทษอ่าเอามาเอามาเอามาไข่บอ
นี่ไข่นี่ว่าไข่
อ๋อ บอมันหลงมันร้อน
แต่ว่านี่แต่ว่านี่สลวนซื่อๆสลวนท่าเต้นเลยไข่ขึ้น
สลวนซื่อๆปีนี้จากเปอร์เซ็นต์
ปีนี้สำหรับการเต้นน้องๆบ่หรือว่าของเจ้าของ
ของบอสำหรับเฮาว่าเฮา
สำหรับเฮานี่
เอาไงเฮาบ่เอาของผู้อื่นเอาเอามาตรฐานตัวเองบ่เอาผู้อื่นเออ
มาตรฐานตัวเองปีนี้เพิ่มให้เจ้าของเจ็ดสิบ
จากหกสิบเก้า
<laughs> จากห้าสิบเพิ่มให้เจ็ดสิบ
อ๋อโอเคโอเคนึกว่าจากหกสิบเก้า
จากห้าสิบปีกายปีกายนี่สล้วนได้จำท่ากับบ่ได้เพลงว่าช่วงเขามาสอนเพลงตะลึงอะบ่ได้ท่านำหมู่เลยแบบ
เออเพลงตะลึงเขาเต้นอยู่บ่วะเต้นอยู่นี่หว่า
เป็นเห็นบ่อั่นหมู่บักหลายซ้อมมาคัดเป็นแถวเป็นแถวเป็นแถวน่ะมาเต้นนำหมู่บ่ได้เลย
ไปเอาน้ำก่อนข่อย ข่อยเหี้ยอะไร
เอ้า
ไปแล้วพระเอกพระเอกข้อยเมื่อยหลาย
อืม
ปีนี้ให้ให้ระบบเจ้าของโอเคขึ้นมากขึ้นอยู่เพราะว่าจำได้ดีกว่าเก่า
แล้ว อยาก เอาเอาเอาจั่งซั้นจั่งซี้เนาะมันมีคนมีคนบอกมาว่าตัวร้องเพลงอันนี้บ่ค่อยม่วนปานใด
เพลงหยัง
กาฝากหัวใจ
<laughs> ยังอีกไม่สิเคยร้อง
เอ้าเขาว่าเขาเคยเห็นตัวร้องกาฝากหัวใจกับไอ้แท็กซี่ไอ้หยังวะชมรมแท็กซี่น่ะเราว่าบ่ปานใดก็เลยว่ามันมีมันมีคนที่เขาเขามาเบิ่งอยู่ว่าน้องโชคอยากให้อยากให้ที่มีแบบว่าอยากให้กว่านี้หน่อยนึงคือว่าคนที่เบิ่งเขาเห็นมันมันต้องได้กว่านี้
โอ้สิร้องมื้อนั้นอยู่หั้นเทิงเทิงเทิงอะ
บ่รู้แต่ว่าเขาบ่รู้อันนี้คือเขาเขาทักมาเขาว่าเขาเมมมาเขาบ่รู้ว่ามื้อใดเขาก็บ่มั่นใจว่าคือน้องต้องได้กว่านี้ก็เลยบอกน้องบอกเขาไปว่าอันนั้นก็คือร้องเล่นซื่อๆเราบ่ได้จริงจังที่แบบว่าจะต้องมานั่งฝึกนั่งอันนี้ก็เลยถามว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจักมื้อหนึ่งไปถ่ายคลิปน้องแล้วให้น้องอัดคลิปลงให้เบิ่งเด้อว่าน้องสิได้ส่ำใดนั่นล่ะมันจะมีไอ้กาฝากหัวใจที่ว่าร้องคือไอ้การใส่ที่เราร้องคือร้องอิหยังหวะจำชื่อเขา
เอ้า เอ้า มาฝากหัวใจด้วย
แม่นบ่หวะเพลงอิหยังนี่ล่ะแต่ว่ามีเพลงหนึ่งอะชมรมแท็กซี่นั่นนั่นล่ะที่ว่าเห็นชัดๆนี่เพิ่นทักมาในนี้คลิปในคอมเมนต์นี่ล่ะ
ชมรมแท็กซี่มีร้องเทื่อเดียวแต่อยู่เทิงล่ะครับมื้อนั้น
เออแล้วว่าคือว่าน้องต้องได้กว่านี้ไหมครับว่าเขาว่าคือน้องโชคต้องได้กว่านี้ก็เลยเข้าใจอยู่แต่ว่าถ้ามีล้อคอรัสก็ดีได้แต่คอรัสคือสิบ่ไหวแฮง
มือกลองเพิ่นไอโพกๆอยู่พี่น้องเอ้ย
ไหวบ่ไหวบ่
ไหวบ่ไหวบ่ บ่ยานี่
ปลาเมียมาถอบ
ตาลายตาลายอ่านหน่อยเนี่ย
อะไรตัว
เห็นไหมบ้าง ตาข่อยได้ต้องตัดเวียนมัน
ก่อนอาหาร เช้าเย็น เช้ากลางวันเย็นหลัง
อันนั้นมันก่อนหรือหลังอ่านมันดีๆดิ
หลังอาหารตัวนี้หลังอาหาร
หลังบ่เด่น
หลัง
หลัง
ก่อนอาหาร
ได้อีหยังวะตัวนี้
ใส่เบิ่ง
เขียนว่ายาหยัง
อ๋อ
เขียนว่า
หันหน้ามา ยาล้างอาหาร
ยาล้างอาหารโอเค
เออ อันนี้ไอ้ตัวนี้ยาแก้ไข้
นั่นบ่
ตัวนี้ยาแก้ไข้ไอ้ลดน้ำมูกคอเฟสีเขียวขาว อันนี้ยาแก้ปวด แก้ปวดจะมีขาวชมพูเขียวเทา แล้วก็จะมีอันนี้เป็นอักเสบ
กินแล้วบ่เขา
แล้วเรียนหมอมา
กินแล้วบ่เขาคือกินยา
อืม กินแล้วแต่มันกินแบบ
กันยังว่าให้กินซีรีแลกซีรีแลก
เขาโอ๊ตเขาโอ๊ตเด็กหน่อย ที่ดีแล้วผู้เฒ่าก็มี
เข้าใจคำว่าซีรีแลกบอ
ฉีดยาเพิ่มอยู่นี่
พี่น้องเอ้ย
เกลือ
ลูกชายเฮาอยากกินอันนี้แหละแบบซีรีแลกเบิ่งเอาเด้อเขา
เอ้ยต้องการฉีด
เขาบ่ฮู้จักคำว่าซีรีแลกก็อีกไผต้องการสีหยัง
นะครับ
บริจาค
บริจาคซีรีแลก
บริจาคที่นี่แหละ
ไผต้องการบริจาคซีรีแลกก็สิตาลิโตแล้วจ้ะ
ไปหาเอาน้ำแม่ลูกอ่อนก่อนแล้ว
อยู่นี่บ่อายถามนั่นไปน้ำกันก็ได้ มันก็บ่ไหวด้วยกัน เอาก็ อ๋อเคเคเค
เอาไปใส่อ่ะ
ไปหาหมอให้แค่ไปหาหมอไหม
ไปนำบ่ได้ติ
บอกคู่ตัว บอกคู่ตัว โอเคบอที่เบ้านะ นั่น คะ
ถ้าเวลาครูสอนครูสอนหยุดตามต้นตามทันที
โอเค รับทราบค่ะ
ถ้าเวลาสอนให้ยิงยิง ให้ยิงสั่งไว้
โอ้ย โชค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 
ตีเข่าไม่ตา
มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อกุ้งลำเพลิน Official นะคะ วันนี้ก็มาเจอกับเออฮะ เอามาเบิ่งกับผู้สาวเฒ่าแห่งปี
โอ้ย
ปิยพรเมืองผู้ดีฮะ
สาวสวยพันปีนี่นี่
ก็แห่งว่าของเขาให้เฒ่าขากพันปีวะทีเนี้ยห้าสิบหกสิบปีให้มันรอดไปก่อนยังฮอดพันทอเคยเบิ่งอันนี้บออ่าคาราคาราวะห้องเฮานั่นอายุยืนหมื่นหมื่นปีเพิ่นว่าโอ้ยให้มันฮอดหกสิบปีให้มันเลยไปซะก่อน
ปีหมื่นปีหมื่นหมื่นหมื่นปี
เอา
เออที่กันหัวหัวว่าลงเลยหัวว่าลงเลย
แสดง <laughs> อิหยัง แสดงว่าเคยเบิ่งหนังจีนนะนี่
เอาหนูกับแฟนหนังจีนเลยนี่
<laughs> เห็นบอกหนังเกาหลีก็บอกอะคาราวะฮองเฮาขอให้อายุยืนหมื่นหมื่นปีเพิ่นว่า
แม่ปีแล้วขาเรียวแห้ง
หาเรื่องอีหยังก็บ่ได้
ได้ข่าวว่าได้มาลัยแสนนำเขาเนาะ
เออได้ตัวเนาะ
ดีใจบ่ขอบคุณมาลัยแสนเพิ่นแหน่เด้อพี่น้องเพิ่นหาให้นั่น
เคยมีฮอดคอมเมนต์ย่างนำก้นแม่ปีก็เบิ่งตัวอย่างแม่ปีแหน่เด้อว่าแม่ปีหุ่นจั่งใดว่าซั้น
บ่ได้
<laughs> บ่แม่นบ่แม่นว่าหยังนำดากกันสิลองลำจังได๋ว่าหุ่นจังใดนี่แหมแต่มันสิให้เอามีดมาเหลาบ่บ่คือบ่บอกถามเขาแน่
ถ้าลองรับนี่พอสิได้อยู่เนาะหนูเออคนเฮา
ฮะ ให้หนูเอามีดมาเหลาบ่ใช่ไหมเอากับข้าวไปตักละไป
ฮะ
บ่ได้อันนั้นได้บ่ได้มีรอบเดียวได้มื้อนี้เพราะว่ามันมีส่ำนั้น
อุ้ยเน็ตแม่ไม่มีเลยอยู่
หนูบ่กินแล้ว
เป็นหยัง
ตรงนี้อ่ะ
อ้วน
เอ้าจะสิมาโทษกับข้าวเราบ่ได้เด้อ
บ่แม่นหนูเครียด
<laughs> เครียดหยัง
น้ำหนักหนูบ่ลงง่าย
<laughs> สิมาโทษกับข้าวเราว่า
นาเรียกล่ะนาเรียกแล้วนาเรียกแล้วแล้วเหลือย่างเดียวเงาค่ะ
บ่ได้
แม่มูลีแฮ
บ่ได้เด้อ๋อบงจฮะแม่ๆตามหา
แม่แม่ตามหายายอ้วนฮะน่ะ
ไปแม่เอื้อย
เออ
ไปเฮาไปไปเล่นอยู่ของลูกไป
เอา
ไปทาง
นะ
นี่จากซ้อกุ้งแล้วล่ะนี่
โอ๊ยไม่ได้แคร์ค่ะ
อยู่ดีสำบายอยู่ดีไม่แห้งตัว
พ่วงแตก
โอ้อยู่ดีมีแฮงคือเก่าเมื่อยขึ้นกว่าเก่า
อยู่ดี พูดพละลงไหนเด้อจักเทิงจักกลางนี่เด้อ
บ่ อยากลดอยู่
อืมลดลงจักเทิงจักกลาง
อันนี้อันนี้ก็สิบีบคอเอา
อืม
อันนั้นก็สิบ่ยอมแม่รักทางนั้นก็สิบ่ยอมก็เลยแบบว่าบ่รับไผ
เออเอาปวดประสาท
แล้วจั่งว่ากันเขาว่าแล้วจั่งว่ากัน
ออกวงค่อยว่า
เออ
อีหลี
ณตอนนี้คือเอาครัวให้ได้ก่อนตอนนี้แม่ครัวยังบ่มี <laughs> กุ้งเฮ็ดครัวอยู่นี่
เอาพี่แม่เห็นเธอโพสต์โอ้ย
ก็นี่แหละ
สมอง
อันนี้ที่หาลูกกับหนูเฮ็ด
อีเน่าเว้ยแม่ละบานไปเห็นที่สีไปใส่มันคือไทย
อยู่ไสก็อยู่นี่ล่ะ
เออสู่ซอยเพิ่นไปนั่นล่ะ
ก็ซอยเพิ่นน่ะองค์กรเราต้องเดินหน้า
ใช่ มีอะไรเราช่วยได้เราก็ช่วย
มีช่วยได้ มีอะไรเราช่วยได้ช่วยช่วยหมดแล้วนะ <laughs> ช่วยทุกอย่างแล้ว
เออ ช่วยทุกอย่างดีแล้วดีแล้ว
เอา เดี๋ยวหยุดไปก่อน
พี่พอมาไปนี่
นั่งอยู่หาอยู่เฮือนน่ะโทรหาเลยสิมาก็มาเดี๋ยวผ้าขี้ริ้วหนูมันสิอันนั้น
เอาโทรก็บ่โทรบอกเรา
มีเบอร์กันอยู่ไสโอเคคลิปนี้เก็บไว้แค่นี้ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดตามช่องซุปเปอร์น้องผลเอาไว้แชร์ก็สวัสดีค่ะ